ส่วนลู่ถงที่เป็นกวางของซิ่วกงนั้น ปรากฏในเรื่องไซอิ๋วนั่นคือ ปีศาจกวางขาว โดยเป็นเนื้อเรื่องในเหตุการณ์ที่เมืองปีซิวกัว ที่คณะเดินทางต้องพบกับเด็กทารกถูกขังในกรงห่านเป็นจำนวนมาก พอซักถามจากชาวเมืองก็รู้ว่าเป็นฝีมือของกัวจ้างหรือว่าพ่อตาของมเหสีที่อ้างว่ามีวิชาหมอยานักพรตทางเต๋า วันหนึ่ง พระราชาเกิดประชวรผอมอมโรค ร่างกายดูซูบซีด นักพรตก็เลยอ้างว่าต้องการหัวใจเด็กจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชิ้น ไปเป็นส่วนผสมยาอายุวัฒนะให้พระราชาหายป่วย และมีอายุยืนถึง หนึ่งพัน ปี คณะเดินทางได้ทราบเรื่องก็ทนไม่ไหว หงอคงจึงขอให้พวกเทพบันดาลให้เกิดลมหมอกทั่วเมือง ให้เหล่าเทพพาเด็กๆไปซ่อนเอาไว้ เมื่อกัวจ้างเห็นเด็กๆในกรงหายไปก็บอกว่าพระราชาจำเป็นต้องใช้หัวใจของพระถังซัมจั๋ง หงอคงก็เลยแปลงเป็นอาจารย์ไปเข้าเฝ้า พอพระราชาขอหัวใจ หงอคงในร่างพระถังก็เลยควักหัวใจออกมามากมาย แต่ว่าไม่มีหัวใจสีดำเลยเพราะว่าหัวใจหงอคงเนี่ยมีแต่ความเที่ยงธรรม และบอกว่าถ้าอยากได้หัวใจสีดำก็ให้ไปเอาที่กัวจ้าง จากนั้นหงอคงก็เลยเผยร่างจริงนะฮะ พอปีศาจกวางได้ยินก็ตกใจมาก รีบเพ่นแนบพอรู้ว่าสู้ไม่ได้ จึงพามเหสีที่เป็นลูกบุญธรรมหนีไปด้วย เมื่อพระราชาตาสว่างก็ตกใจมาก เมื่อรู้ว่ามเหสีและพ่อตาเนี่ยเป็นปีศาจซะงั้น จากนั้นหงอคงและโป๊ยไก่ก็ตามไปจัดการที่รังของมัน ระหว่างทางเทพหนานจีหรือว่าลุงโซ่ซิงได้โผล่มาเล่าความจริงว่าแท้จริงปีศาจกวางตนนี้คือกวางขาวของตนเอง จึงมาขอให้ไว้ชีวิตมันด้วย โดยตอนที่กำลังเล่นหมากล้อมกับเทพตงหวาตี้จวินเนี่ย พอดีเผลอไประหว่างที่ใช้ความคิด ปีศาจกวางขาวจึงแอบขโมยไม้เท้ามังกรลงไปในโลกมนุษย์ และรับนางปีศาจจิ้งจอกเป็นลูกสาวบุญธรรม พร้อมกับยกนางให้แต่งงานกับพระราชาเพื่อหลอกทำยาอายุวัฒนะ เมื่อหงอคงกับโป๊ยไก่ดักจับปีศาจกวางขาวถึงที่แล้ว ลุงโซ่ซิงจึงตามมาสั่งให้มันกลับรูปเดิม พร้อมกับทวงคืนไม้เท้ามาด้วย พอปีศาจกวางขาวเห็นนายของมันก็ตกใจมาก รีบหมุนตัวกลับร่างเดิมแต่โดยดี โซ่ซิงจึงขอโทษขอโพยหงอคง ก่อนจะพาไปปรับทัศนคติใหม่ในที่นั้น ส่วนโป๊ยไก่ก็ไล่ตามไปใช้คราดสับนางจิ้งจอกจนตาย และจัดการเผาต้นไม้ปีศาจและเก็บซากนางจิ้งจอกไปให้เจ้าเมืองดู พอพระราชาเห็นก็รู้สึกสะพรึงนะฮะ ลุงโซ่ซิงก็เลยมอบท้อสวรรค์ให้พระราชาแข็งแรงหายจากโรค ส่วนหงอคงก็พาเด็กๆกลับบ้าน จบลงด้วยดีนะฮะโดยเรื่องราวของนาจาเกิดก่อนไซอิ๋วประมาณ หนึ่งพัน ปี ลู่ถงยังเป็นชายหนุ่มอยู่เลย และมีอาวุธเป็นคันธนูเขากวางอีกด้วย นับว่าเป็นการใส่ Easter egg ของไซอิ๋วนอกจากกระบองของหงอคงอีกด้วยนะครับ เอาล่ะครับสำหรับเรื่องราวของลุงวูเลี่ยง และก็ศิษย์ทั้งสองก็มีเท่านี้นะครับ